เอายัง สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอแล้วผมบอสนะครับจากโชว์รูม PB Used Car นะครับแน่นอนครับวันนี้ถ้าเรามาเจอกันต้องเจอที่ว่าลดราคาลดราคาดีจับต้องได้และก็สวยด้วย วันนี้นะครับเป็นคิวของตัวโตต้านะครับผม อ่ามันเป็นหน้าแชมป์ครับมันเป็นปลายปีเป็นตอนนี้เป็นปี สิบห้า แล้ว ก่อนที่จะเป็นของตัว Revo นะครับผมด้านนี้นะครับจะมาพร้อมของตู้นะครับผมสูงเมตรแปดสิบซึ่งไอกระบะหัวเดี่ยวนะครับดีเซลนะครับผมพร้อมตู้เนี่ยหายากมากๆ และเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอบรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้างมาครับตามมาครับ ก็จะเป็นของตัวยางนะครับผมตัวประตูนะครับผมแล้วก็จะเป็นของตัวหลังคานะครับ ทรงสูง อ่าเรามาดูรอบคันกันก่อนดีกว่า ซึ่งจริงๆนะผมบอกเลยว่าคือปกติเนี่ยรถตู้เนี่ยที่ว่าพวกเนี้ยสามารถวิ่งเข้าเคอรี่วิ่งดาร่ามูฟโหได้หลายอย่างเลย ใครที่หารถที่แบบว่าพร้อมตู้นะครับ คนคันนี้ไม่ควรพลาด มารอบคันครับ อ่า อันนี้รอบคันทั้งหมดเขาแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดด้านท้ายดูก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นตู้ทึบ นี่ฮะ อ่า ตู้ทึบเลย ไอ้นี่ก็จะ นิดนึงแต่เปิดได้ ใช้ได้อยู่เปิดได้ นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เนี่ยสูงประมาณเมตรแปดสิบ ซึ่งเมตรแปดสิบเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับการมากขนของเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาจะใช้พวกเคอรี่หรือว่าพวกคนขนของต่างๆเนี่ยต้องสูงขั้นต่ำประมาณนี้ไม่งั้นเนี่ยมันจะลำบากมากเมตรแปดสิบอ๋อผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็เนี่ยเมตรแปดสิบ ใช่ โอเคเรามาดูข้างในกันครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองสตาร์ทกันดู หมอเครื่องดีเซลนะครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมีจมูกนะครับเพิ่มอัตราการแรงนะครับ ไม่ใช่เพิ่มอัตราการประหยัดน้ำมันและแรงขึ้นด้วยเออแม่อัตราการแรงมันมาจากไหนวะเนี่ย นี่ครับ ก็สภาพก็จะใหม่อย่างนี้ครับผมด้านนี้ แล้วก็แบตตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนของตัวลูกใหม่มาด้วยนะครับตัวนี้ปีสิบห้าแท้เลยนะครับปีสิบห้าแท้เลยก็ คือ common rail เนี่ยอย่างที่คนรู้กันว่าโตต้าเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่นำ common rail เข้ามาแน่นอนครับเครื่องพัฒนามาถึงจุดสูงสุดแล้วแหละคันนี้นะครับผมทั้งประหยัดนะครับทั้งทนนะครับและทั้งแรงนะครับเดี๋ยวมาดูครับข้างในเป็นยังไงบ้าง อ้อผมลืมบอกไปตัวนี้นะครับคันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดลูกค้ามาจาก YouTube นะครับผมผมลดให้อีกหมื่นหนึ่งเฉพาะลูกค้าที่มาจาก YouTube นะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในครับมาเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ด้านนี้นะครับก็ พวงมาลัยกับกระชับมือครับมีแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้าเลยซึ่งในความปลอดภัยตัวนี้มีเฉพาะของตัวปีใหม่ๆตอนนี้จะมีของตัวถุงลมนิรภัยในของตัวหัวเดี่ยวนะครับผมตัวนี้เป็นระบบนะครับไฟฟ้านะครับผมตรงนี้ครับมาดูนะครับไฟฟ้าตัวนี้อ่าตัวไฟฟ้า ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็มีวิทยุนะครับผม เอล เอ็น เอ็ม พี สาม ได้
ว่า
นะครับผม
ไม่ให้อะไรเลยหรือว่าให้ให้ให้เป็นบางคนหรืออะไรแต่ว่าต้องให้อย่างทั่วทั่วเลยเพราะว่าได้รับผลกระทบ
แอร์นะครับผมเย็นเจี๊ยบ แล้วก็พวกอารมณ์อะไร พวกพวกอารมณ์อะไรต่างๆครับผม
นะคะ
ก็มีหมดเลยครับ
ที่มีศึกสงคราม
นี่ครับพวกแม่ลงแม่แรงพร้อม
นโยบายหรือว่ามี
ถ้ายังไงนะครับผม
ต้องได้รับ
คันนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติชอบนะครับผม
ซึ่งคนที่จะต้องมาบริหารจัดการประเทศเนี่ยก็คือรัฐบาล
คลิปนี้นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ
ตอนนี้เป็นวิกฤตเหมือนกันพี่อุ้ย
และผมเนี่ยจะมีคลิปดีๆรถดีๆมาให้ แล้วตัวนี้นะครับผมลืมบอกไป
ตอนนี้มันไม่ใช่สงครามทางการเมืองหรือว่าสงคราม
อยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับติดกับซอยเลยครับเลยมานิดเดียวครับจะเห็นโชว์รูมเขียวๆ
อาวุธชีวภาพอะไรแล้วนะคะ
พี บี รถบ้านเกรด A นะครับผมและถ้าเกิดสนใจกันผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับอย่างคลิปหน้าเจอกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ
ถูกต้องรถสวยราคาดีจดไป
ด้วยนะคะ